ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูจะทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาสถิตอยู่ในบ้านเกิดเรือนเกิดของตัวเอง ดาวพระราหูถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่อีกดวงค่ะ ที่สามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาสำหรับแต่ละลัคนาราศีได้อย่างชัดเจน และเมื่อดาวพระราหูโคจรยกย้ายไปอยู่ที่เรือนใดภพใด เขาก็จะอยู่นานค่ะ จึงสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากเลยทีเดียว ซึ่งอิทธิพลของดาวพระราหูนั้นสามารถส่งผลทั้งด้านลบและด้านบวกให้กับแต่ละลัคนาราศีนะคะ คลิปวิดีโอนี้จึงถือเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงในแง่มุมบวกในแง่มุมดี จากอิทธิพลของดาวพระราหูค่ะ แม้ว่าจะเป็นดาวบาปพระเคราะห์อย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะแต่ดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้ผลดีไม่น้อยเช่นเดียวกัน จึงมาบอกกล่าวกันเพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้มีกำลังใจในการดำเนินหน้าต่อไปค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ของคุณนะคะ ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูดวงนี้ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา แล้วก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบ สิบแปด ปี คือเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะ ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะมีความเข้มแข็งอย่างมากนะคะ ก็ย่อมส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ก้อนโตการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคความสำเร็จความมั่งคั่งและชื่อเสียงค่ะ นี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของดาวพระราหูเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคำว่าลาภะมันก็ไม่ได้มีความหมายในด้านบวกเพียงอย่างเดียวค่ะ ลาภะก็ยังมีความหมายในทางลบด้วยนะคะ นั่นก็หมายถึงความโลภความต้องการอะไรที่มันมากเกินความจำเป็นค่ะ หรือการใช้จ่ายเงินที่มันเกินตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งอะไรก็ตามที่มันเป็นผลลบหรือผลเสียสมัยขอหยิบยกไปทำในคลิปวิดีโอหน้าๆต่อไปนะคะ ฝากติดตามรับชมกันเอาไว้ด้วยสำหรับในคลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงข้อดีข้อเด่น ที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีเมษนั้นได้ทำการโคจรมาเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตานะคะ ประการแรกเลยที่คุณจะได้รับอิทธิพลเด่นจากดาวพระราหูนั่นก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ดาวพระราหูถือเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เมื่อโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีความสำเร็จทางด้านการเงินการทองค่ะ ใครก็ตามที่เคยติดขัดขัดสนในเรื่องของเงินเงินทองทอง สภาวะเหล่านั้นจะหมดไป มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ยกระดับได้ยกฐานะความเป็นอยู่ของตัวเอง เริ่มมีเงินเก็บ เริ่มมีเงินออมมากยิ่งขึ้น ดาวพระราหูเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้แค่แป๊บๆนะคะ อยู่นานประมาณหนึ่งปีครึ่งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจะส่งอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้อย่างแน่นอน และชาวเมษท่านใดนะคะ จากที่เคยอยู่ในฐานะปานกลางมีกินมีใช้ ก็จะเริ่มมีการต่อยอดมีการลงทุนเกิดขึ้น มีโอกาสได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ชิ้นโตมาครอบครอง ได้เริ่มลงทุนได้เริ่มเป็นนายตัวเอง ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการดีอยู่แล้วนะคะ ก็ได้ต่อยอดธุรกิจกิจการค่ะ หรือมีความร่ำรวย มีความมั่งคั่งในสายงานสายอาชีพของตัวเองดีเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงที่ดาวพระราหูโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีเกณฑ์ได้ผลประโยชน์ร่วมค่ะ นั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้ลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงคนเดียวตามลำพัง อาจจะต้องอาศัย partner หรือต้องข้องเกี่ยวกับ connection มีส่วนแบ่งกันเกิดขึ้นหรือมีเงินทอนให้กับใครบางคนนะคะ มันเป็นจังหวะที่ win-win กันทั้งคู่ ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ทำเองคนเดียวไม่ได้ เป็นประมาณนี้นะคะ สมัยก็มองว่าไม่ได้แย่อะไร เป็นมุมที่ดีด้วยซ้ำไป ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ธุรกิจการงานที่เอื้อประโยชน์ต่อชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วงที่ดาวพระราหูโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ก็คงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนตลาดเงินทองคำน้ำมันหรือเหรียญ รวมไปถึงธุรกิจการเงินการธนาคาร ไฟแนนซ์ สินเชื่อ บริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ แบบนี้ถือว่าจะมีความคึกคักดีเป็นอย่างมาก มีผลประกอบการมีกำไรกำไรเกิดขึ้นสูงค่ะ งานใดที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มต่างๆ งานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เอ ไอ หรือแม้แต่อินเทอร์เน็ต รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ ล้วนแล้วแต่จะให้ผลที่ดีนะคะ บางคนได้ทำงานร่วมกันกับชาวต่างชาติ หรือต้องใช้ภาษาอื่นๆ นอกเหนือจากภาษาไทย เช่น งานของคุณจะต้องมีการใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เกาหลี ญี่ปุ่นมาร่วมด้วย แบบนี้จะสร้างชื่อเสียงและสร้างความก้าวหน้าให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ดาวพระราหูหมายถึงมายาค่ะ หมายถึงเงาค่ะ ดังนั้นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับดารา นักแสดง นักร้อง งานกลางคืน งาน organize แสงสีเสียงนะคะ จะมีความคึกคักคึกครื้นดีเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับความหรูหราความสะดวกสบายก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อชาวลัคนาราศีเมษเช่นกัน ในระยะที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะซึ่งเป็นดาวแห่งความโลภความต้องการและกิเลส โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความฟุ่มเฟือยอาจจะได้รับการฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลายคนหลายท่านนะคะ เริ่มเข้าสู่สภาวะของการออมเงินหรือการเก็บเงิน แต่ธุรกิจเหล่านี้นะคะก็ยังถือว่าไปได้ดีค่ะ เพราะยังมีกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มนะคะ ที่ต้องการความสะดวกสบายและชื่นชอบความหรูหรา สมัยก็มองว่ายังไปได้ดีนะคะสำหรับธุรกิจเหล่านี้ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ก็ต้องขอพูดถึงในแง่มุมของความเป็นสีเทากันสักหน่อยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองระดับใหญ่โตหรือท้องถิ่นก็ตาม เป็นผู้มีอิทธิพลหรือเป็นคนที่ต้องใช้เส้นสาย กลับกลายเป็นว่าคุณจะได้รับความราบรื่นดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิด หรือเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและก็ทำอะไรอย่างมีสัมมาคารวะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเอื้อประโยชน์ที่ดีแก่ตัวคุณ ไม่พอเท่านั้นนะคะ เรื่องลึกลับลี้ลับมูเตลูแล้วได้โชค เรื่องความเชื่อหรือเกี่ยวข้องกับความศรัทธา ศาสตร์แห่งการพยากรณ์การดูดวง เรื่องราวเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษเช่นกันค่ะ ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ ดาวเจ้าเรือนของเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดี ย่อมส่งผลเด่นต่อชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการหมุนเงินหมุนทองนะคะ คุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา มีเกณฑ์ได้รายได้จากหลากหลายช่องทาง สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้ อย่างที่บอกไปนะคะว่าสามารถยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมษได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระราหูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพลิกแพลงการซิกแซกนะคะ ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณสักหน่อย นี่ก็ถือว่าเป็นลักษณะของดาวพระราหูเช่นกัน เขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเอาตัวรอดค่ะ เป็นดาวที่ต้องใช้ความซิกแซกนะคะ ต้องเป็นคนที่รู้เท่าทันคนค่ะ ชาวเมษจะทำอะไรแบบเที่ยงตรงหรือเทตรงจนเกินไป มันอาจจะไม่เกิดผลดี ต้องมีความซิกแซก มีลูกล่อลูกชนกันบ้างนะคะ ถึงจะเป็นผลดีต่อตัวคุณค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนี้ หลายคนหลายท่านจะได้ของมีค่าเข้ามาครอบครองค่ะ จะได้ซื้อของที่คุณพึงต้องการพึงปรารถนามานานมาเป็นของตัวคุณเอง อย่างเช่นบางคนอยากจะซื้อรถมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ซื้อ statement หรือว่าการเงินการทองยังไม่ลงตัวที่จะผ่อนรถหนึ่งคัน ณ ปัจจุบันนี้ตั้งแต่ที่ดาวพระราหูเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะผ่อนไหวมีกำลังในการใช้เงินดาวไป หรืออาจจะได้สิ่งของอื่นๆมาครอบครองตามที่คุณต้องการก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีที่สร้างความมั่นคงให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมาก และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ถ้าหากคุณไม่ตั้งใจไม่โฟกัสมากพอ การกระทำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำคัญมากกว่าการพยากรณ์อีกนะคะ สมัยจัดทำคลิปวิดีโอนี้มาเพื่อให้คุณมีกำลังใจค่ะ ได้รู้ว่าชะตาของตัวเองนั้นมีโอกาสได้ทรัพย์ได้โชคได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต มีความสำเร็จและมีชื่อเสียงในวงการในแวดวงของคุณค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ